สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับพ้อกันอีกแล้วครับ วันที่ 9 สิงหาคม 2566 ครับ ที่บ้านแม่ทุมครับ มาตามแนวทาง ตัวเลขงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ครับ งวดที่ผ่านมาว่าได้มาตามโค้งสุดท้ายครับ แม่ทุมก็โชคดีคือเก่าครับ แม่ทุมว่าโอ้ยว่าสิโทรไปบอกอยู่ว่าซั่น53ไม่ต้องกลับว่าซั่นโอ้ยเสียดายแห้งครับพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเดี๋ยวเพิ่นสิว่าโอ้ยคันเลขออกมาเพิ่นว่าถูกซุงวดเพิ่นสิว่าก็ต้องขอโทษหลายๆมันถูกอีหลีเนาะครับจักสิว่าจังไดครับ
ถืกอีหลีเนาะ
แม่ทุมเพิ่นได้
ก็ได้ก็ได้
โทรไปมีคนรับติ
อีหลีเพิ่นถูกอีหลีครับ
โทรหาแม่นวลก็แม่นวลบ่รับ
เพิ่นก็โทรหา
เนี่ย
แม่นวลอยู่แต่ว่าแม่นวลบ่ได้รับสายว่าซั่นมันก็เป็นมื้อยากเนาะครับ
ถึงตรงๆเลยบ่ได้กลับ
เอามื้อนี้ เฮามาฟังความฝันจากแม่ทุมนำกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับแม่ทุมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ทุม
โอ้บ่ได้พ้อกันเนาะจนมื้อนี้ก็วันที่9แล้ว
วันที่เก้าแล้ว
มื้อก่อนหวยออกก็บ่ได้พ้อ
เออ
ว่าโชคหมานติบ่แม่ทุม
ก็ได้แหน่อยู่หั่นล่ะก็บ่ได้หลายดอกสิ้นตอนนั้นล่ะสามผู้สองนั่นล่ะ
บ่2 กับ3นี่แหละติครับ
สิ้นมือ ได้
บ่ได้หลักหมื่นหลักแสนบ่
ได้ บ่ได้จักเที่ยได้แต่สอง
สองน้อยหรือสองใหญ่แม่ทุม
สองน้อย
<laughs> สองน้อย เอาก็ดีก็บ่ได้เนาะ
เออดีก็บ่ได้อยู่
ได้ตัวใดล่ะแม่ทุม
ก็ได้อัน53ล่ะ
53นั้นไปไล่เลขได้เบอร์มาแต่ไสคือบ่บอกแหน่มื้อมาถ่ายทำอยู่นี่
มันบ่ทันได้เอา ยังว่าเอามื้อออก
เอามือออกเอานี่บ่ครับเอาที่
เอา
เอา
ปูอยู่ข้าง
นี่ล่ะนี่อยู่นี่เนี่ยภูมินี่ล่ะ
เอาตอนเช้าบ่คุณแม่
เอาตอนเช้ามื้อออกน่ะ มื้อมันออกน่ะจั่งเอา
ครับแม่ทุมก็บอกอยู่เนาะตอนมื้อมาถ่ายทำ
ครับ
แม่นอยู่มามื้อนั้นก็บอกอยู่ว่ามื้อ
เนาะ มื้อหวยออกเด้อติครับ
เลขออกจั่งสิเอาแม่น ก็โทรไปหาแม่นวลแม่นวลก็บ่รับว่าสิบอกว่าอั่น แม่นวลได้ละเด้อ53ตรงๆบ่ต้องกลับ ให้ซื้อแต่บนบวกล่างไว้จั่งซี้นะอัน 53 หั้นน่ะ
ครับครับ
ครับแม่นวลเราบ่รับเนาะ
ซื้อบนแหน่ เลาบ่รับโทรศัพท์
โอ้เสียดายเนาะ
ว่าสิให้ซื้ออั่นบนก็53ล่างก็53จั่งซี้แหม
ครับ
เลาก็พั้นบ่รับเอ้าแสดงว่า ดวงเลาบ่มีนำเด้อนี่ว่าซั้นห่ามันถูกหั้นนะ
ครับ
ห่ามันมาออกอีหลี
มันผันออกอีหลี
มันก็พั้นออกอีหลี
ครับ
อืม
มื้อนั้นยากตัวแม่ทุมยากจนนั่นเลยมื้อนั้น
อืม
ยากอีหลี
อืม ก็แม่นวลบ่รับแล้วก็ หนีไปตลาดพู้นตั่ว
ไปหาลงทุน
<laughs>
ไปตลาดแสดงว่าไปลงทุนแล้ว
ไปลงทุน
เสียนั่นแหล้วซื้อของ
มื้อนั้น
แต่ซื้อแต่อยู่บ้านแล้ว
โอ้ซื้อแต่อยู่บ้านแล้ว
จ้ะ
ก็ดีใจนะแม่ทุมเนาะที่โชคมัน
จ้ะ
บาดนี้งวดนี้แม่ทุมฝันไปครับ
มื้อคืน มื้อคืนบ้านนี่ สิไปหาหมอเขาเจ้าก็นัดรอบเช้าแม่นบ่ย้านบ่ทัน ก็เลยให้ ไป อั่น ว่าสิให้หลานมารับเขาก็บ่ให้เขามารับดอกมันฝนตกแม่นบ่
ครับ
พอดีหลานอยู่อุดรเพิ่นมาก็เลยอาศัยเขาไป ไปนำเขา ก็เลยไปนอนอยู่พู้น
ไปนอนอยู่อุดรบ่ครับ
ไปนอนอยู่บ้าน อั่น อิหยังนำหลานสาวบ้าน เชียงยืน
บ้านเชียงยืนครับ
แม่นนอนอยู่บ้านเชียงยืน บัดนี้ อั่นบัดสินอนเนาะบัดสินอนก็เลยเว้าเจ้าที่เพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
อั่นปู่ย่าตายายเอ้ยเจ้าที่ ลูกหลานมาอาศัยนอนจักคืนแหน่เด้อสิมาหาหมอย้านบ่ทันหมอเพราะว่าเพิ่นนัดรอบเช้า ลูกหลานมาขออาศัยนอนแหน่ก็เลยว่าจั่งซี้ดอก
ก็เลยไปนอนอยู่พุ่น
ก็เลยไปนอนอยู่พู้น มาบอกเลขแหน่เด้อมาบอก ให้โชคให้ลาภแหน่เด้อว่าซั้นเว้ากับเจ้าที่เพิ่นนะ
ครับ
ครับ
ก็สิประมาณหว่างตี 2กว่าๆหรือตี 3นี่ล่ะก็โลดฝัน ฝันว่ามีผู้เฒ่าสองคนไล่ฆ่ากัน
ผู้เฒ่าสองคนไล่ฆ่ากัน
แม่น ไล่ฆ่ากันมา บัดนี้ค้อนคาแขนพี้ล่ะ
ครับ
มันเลยเงียขึ้นจั่งซี้ อั่นผู้สิฆ่าเขาหั้น เป็นผู้ขาวขาวผมคือคนจีนนี่แหม
ครับ
ครับ
หน้าเพิ่นยาวยาวดอกคางแหลมแหลม ใส่เสื้อแขนสีใหญ่ใหญ่คือเสื้อชุดคนจีนนี่ล่ะ
ครับ
โสงก็ขาใหญ่ใหญ่ขาล่ามอยู่หว่างนี้ล่ะ ก็เลยเหลียวเห็นเพิ่นสิฆ่ากันเพิ่นไล่ฆ่ากันมาน่ะ อ้าวเจ้าสิเฮ็ดหยังกันหั้นน่ะว่าซั้นไปเอิ้นใส่เพิ่น
ครับ
บัดนี้ผู้เขาสิฆ่าหั้นเลาเพิ่นหมอบลงแม่นบ่
ครับ
เลาเพิ่นหมอบลงพ่อใหญ่นั่นเลาสิเอาค้อนฟาดนะ ก็เลยร้องใส่ก่อนเพิ่นเลยเหลียวคืนมาเบิ่งหน้าจั่งซี้ล่ะรึมึงสิเอาว่าซั้น
มาหาแม่ทุม
แม่น
เดี๋ยวมาหาแม่ทุม
เหลียวมาหารึมึงสิเอาพะนะ บัดนี้ผู้ อั่น เพิ่นก็เงียดค้อนขึ้นแม่นบ่เงียดค้อนขึ้นเพิ่นสิตีแม่ทุมหั้นนะ
ครับ
บัดนี้ผู้ล้มลงหั้นจักเพิ่นได้ค้อนมาแต่ไส เพิ่นละป่อนมาให้ แม่ทุมก็จับได้ค้อนก็ฟาดเข้ากกหูนี่ตายป่องง่องลง
ตายเลย
<laughs> ตายเลยแหล้ว
ตายเลย
ป๊าด
โอ้บาด
ย้านตำรวจจับบัดนี้รู้เมียซ้ำแหม
โอ้คือฝันคัก
เออ ฟาดใส่นี่แหล้วกกหูนี่แหล้ว
ตายอันตายอันสั้น
ตาย ต้องตายอันแซนแหล้วพ่อใหญ่อันนั้น
อืม ผู้ที่แม่ทุมไปซอยเพิ่นก็รู้จักกันอยู่แม่นบ่
บ่รู้จักกันแหล้ว
บ่รู้จักจักคน
บ่
อ๋อ
จักแม่นไล่ฆ่ากันมาแต่ไสแม่ทุมหั้นเหลียวเห็น
เดี๋ยวเห็น
เหลียวเห็นก็เลยเอิ้นถาม เอิ้นถามว่าเป็นหยังกันนั่นนะ
ครับ
ผู้นั้นเลาย้านเลาก็หมูบอยู่แม่นบ่เลาย้านเขาตีคันแม่นเขาตีถูกเลาก็สิไปแล้ววะ
ตายครับ
บัดนี้อั่น เหลียวขึ้นมารึมึงสิเอาพะนะ
หวกมาบอกกับแม่ทุมผู้ที่ไล่ขาม่านมันเถอะไป
แม่น ผู้สิฆ่าเขาเนี่ย
ผู้ที่ขาเขานั่น
เออผู้สิฆ่าเขาเนี่ยรึมึงสิเอาว่าซั้น บัดแต่ว่าซั้นก็เงียดค้อนขึ้นมันสิตีแม่ทุมแม่นบ่
ครับ
แม่ทุมหลบเออแม่ทุมหลบบัดนี้ผู้หมูบอยู่หั้นน่ะ เลาไปเอาได้ค้อนมาแต่ไสบุแล้วเอาอั่นมาใส่มือให้
เอามาใส่มือให้แม่ทุม
แม่นแม่ทุมก็ เงียดขึ้นบัดนี้ก็ใส่เข้ากกหูนี่ตายลงจ้องง่องกับที่เลย
เจ็ดกับหมองเลย
เสร็จกับหม้องเลยย้านบัดนี้ย้านตำรวจมาจับ
บาดนี้
ก็เลยรู้เมีย
เฮาต้องมาแปลความฝันแม่ทุมนี่บัดแปลว่าจั่งใดแม่
เออ
เสียจั่งใดน้อบาดนี้
ทุมบัด
จักบ่รู้
ให้แม่ทุมเป็นผู้แปลแล้วจั่งสิแม่น
จักสิตีว่าจั่งใดแหล้
ว่าเพิ่นเจ้าของคิดเดี๋ยวนี้คิดไว้ในใจแล้วสิแปลว่าจั่งใดแม่ทุม
ว
ที่คิดไว้ในใจ
อั่น มันสิมีเก้าบ่ฮึ
ห่วยผู้เฒ่ามันเป็นผู้เฒ่าอยู่แล้วก็สิมีอยู่แล้วเก้าเก้าเป็นหลักอยู่แล้ว
จั่งว่าหั้นแหล้ว แต่ว่าก็ศูนย์นี่เขาเจ้าคือบ่ศูนย์หลายก็ศูนย์น้อยน้อยหนึ่งเนาะ
ศูนย์กับเก้านี่มี
แต่ว่าตีเขาเจ้าตายเดะสิบ่มีศูนย์อยู่บ่
แต่ว่าตีจั่งว่าหั้นแต่ว่าตีตายคาที่
ตีไปตีหัวบัดนี่
ตีเข้ากกหูนี่แหมนี่แหม
เข้ากกหูเลยเนี่ยหาก็มีอีก
นี่ ตีเข้านี่แล้ว ล้มลงตายโว้ยซวยกับหม้องเลยพ่อใหญ่อันนั้น
ตายกับหมอง
ตายกับหม้องเลยแม่ทุมก็สั่นเนาะ ย้านตำรวจจับบาดนี้ ก็รู้เมียเท่านั้นล่ะฝันน้อยน้อยส่ำนั้นล่ะจักสิตีว่าจั่งใดคิดว่า
ครับ เอาตีตัวเลขเอาแม่ทุ่มให้แม่ทุ่มเว้าให้ฟังก่อนครับ
แม่ทุ่มตีดูแม่ทุ่ม
อั่น ว่า
ให้แม่ทุ่มตีผู้เดียวก่อนเดี๋ยวค่อยเว้ากัน
ตีว่าจั่งใดน้อบาดนี้เนาะ
ครับ
คันสิตีว่าผู้เฒ่าผู้นั้นตายแม่นบ่
ครับ
มันสิบ่90บ่มันสิมีมาอีกอยู่บ่
เอามันเป็นไปได้หมด
แม่นบ่ อ๋อ แม่ทุมเป็นผู้ตี
ครับ90ตีสามตัวเลยแม่ทุ่มตีสามตัวเลย
ฮะ ผู้หญิงมันเป็นหยังล่ะผู้หญิงก็เป็น
ผู้หญิงก็เป็นสี่
คันนามคันนามแม่หญิงก็เป็นสี่
น้ำสี่น้ำห้าบ่
อือ
ผู้หญิงนำสี่
คันสิว่าอั่น แม่หญิงก็เป็นสี่ คันสิว่าอั่นคันสิตีว่าผู้เฒ่าก็เป็นผู้เฒ่าอยู่เนาะผู้เฒ่า
ครับ
ครับ
ก็เอาผู้พ่อใหญ่นั่นซะ
ครับ
เออ
490
ไปตั่ว
แม่นบ่แม่ทุ่มแม่นจังซี่บ่สิตีว่าจังซี่บ่
คิดว่าอยู่นั่นล่ะก็สิตีว่าจั่งซั้นล่ะ 490
ตี 490เนาะ
อา
490เนาะแม่ทุ่มเนาะ
จ้ะ
490
ตีเอาเม็ดเดียวเลยเด้นี่
ฮะ
ตีเอาตัวเดียวเลยเด้หรือแม่ทุ่มสิตีเอาตัวอื่นอยู่บ่
ตีตัวเดียวรวด
บ่ตีบ่เป็น
ตีว่าเป็นก็เอาตามนี้ให้
ฮะ
FC ตีเอานำเนาะ
เออ
ครับ
พิจารณาเอาเด้อ
เอาพี่น้อง FC ก็ตีเอานำเด้อครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ฝันว่าจั่งซั้นล่ะจักสิเป็นจั่งใดล่ะ
ความฝันแม่ทุม
ครับ
เออ
เอาพี่น้อง FC เบิ่งเอาเด้ออันนี้คือตัวเลขความฝันของแม่ทุมเนาะ แม่ทุมมักตัวใดครับ ตัวเลขที่เฮา ตีออกมาจากความฝันนี่
490น่ะ
มัก490นี่ล่ะ
ตัวนี้ล่ะที่ครับ
จ้า
แต่ว่าตัดออกมามันมี49 40 90
แม่น
เน้นตัวใดแม่ทุม
เน้น
เน้นๆสักตัว
เน้นนี่ล่ะ
ชอบ
หนึ่งก็ได้ครับ
เพราะว่าฝันนี่ฝันว่าได้ตีผู้เฒ่าตายแม่นบ่
ครับ
ตายกับมือเลย ก็ว่าคือมันสิมา90นี่ซะ
ก็มันก็เป็นไปได้เนาะ
เออเพราะว่าได้ตีตายกับมือเจ้าของแหม
ครับ ก็เลยเน้น90เนาะขีดเส้นใต้ไว้เนาะแม่
ก็เลยเน้น
เน้น 90
ทุมเนาะ
จ้ะ
แต่49นี่ก็ มักคือกันเนาะแม่ทุมเนาะ
มักอยู่
ครับ
คันศูนย์บ่มาคือสี่มันสิมาก็ว่าบ่ซ่างเนาะ
ครับคันศูนย์บ่มาก็4มา
แม่นเพราะว่าแม่ทุมก็เป็นนามแม่ยิงเนาะ
คือเพิ่นก็เห็นหลายอาจารย์เว้าอยู่เด้เห็นหลายอาจารย์เว้าอยู่
เป็นสี่เนาะ เออ นั่นล่ะ
เอาท้ายคลิปแม่ทุมมีหยังสิฝากถึงพี่น้อง FC ก็เชิญเด้อครับ
ก็ บ่มีหยังหลายล่ะก็นี่ล่ะก็คือแม่ทุมฝันว่าได้ฆ่าผู้เฒ่าตายนี่ล่ะ ก็ ให้ FC พิจารณาเอาเด้อ คันบ่นี่ก็อย่าว่ากันเพราะว่าความฝันเนาะ
ครับ
ก็เป็นแนวทางไป เป็นแนวทางไปพิจารณาเอา ตัวเลขก็จั่งซี้ล่ะมักตัวใดก็ ว่าไป
ครับตัวเลขมันก็มีเขามีหลุดเนาะแม่ทุมเนาะ
<laughs> จ้า
ให้โปรดใช้วิจารณญาณเด้อพี่น้อง
เออ
FC ครับ
คันเรารู้จักว่ามันสิออกตัวใดฮ้วย
ฝาด
ฟาดมันโลดแหล้ว
ครับเอาก็ขอบคุณแม่ทุมหลายๆครับขอบคุณคร
จ้าจ้าจ้า
ครับ ขอบัคุณ
บ
จ้าจ้า
ครับ